แพท ณปภาเปิดใจกับเพื่อนสนิทเจนจินดาเผยความรู้สึกและข้อตกลงที่มีต่อพีชานนท์ไว้แบบนี้ บอกเลยเพื่อนยังอึ้งกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความสัมพันธ์รักของแพท ณปภา และแฟนเด็กพีชานนท์เนื่องจากอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งถูกศาลยกฟ้องคดีสมคบคิดค้ายาเสพติด หลังจากที่ติดคุกมานานกว่า 6 ปีทำให้เป็นที่ถกเถียงสนั่นโซเชียลบ้างก็เชียร์ให้แพท นั้นกลับมาคบกับเบนซ์เรซซิ่งบ้างก็เป็นห่วงความรู้สึกของพีชานนท์ที่เป็นแฟนคนปัจจุบัน จนล่าสุดทางด้านพีชานนท์ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าพีโอเคมากๆเข้าใจสถานการณ์ไม่ต้องเป็นห่วง พีเข้าใจขอแค่แพทสบายใจที่สุดลูกมีความสุขที่สุดแค่นั้นเองครับอะไรก็ได้ ยังอยู่ตรงนี้ดูแล support แพทกับเรสเหมือนเดิมแหละครับหน้าที่ที่พียังทำได้พีก็ทำ ส่วนหน้าที่พ่อก็ต้องเป็นของทางพี่เบนซ์ด้านแพทยังบอกต่อว่า อนาคตต้องเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินกันเองแต่ความสัมพันธ์ตอนนี้เราก็ชัดเจน แพทกับเบนซ์ก็ยังคงสถานะอย่างที่เคยตกลงกันไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วว่า เราจะเป็นพ่อและแม่ที่ดีที่สุดของเรสเปิดข้อตกลงแพทพีชานนท์ซึ่งทางด้านแพท ณปภาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการถกข่าวทอล์ก โดยมีเจนจินดาเพื่อนสนิทเป็นพิธีกรในรายการโดยในช่วงหนึ่งของรายการเจนจินดาได้ถามว่าแพทว่า คิดว่าอะไรเป็นตัวตัดสินความรักที่ผ่านมาซึ่งแพทได้ตอบว่าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือจบคนที่ใช่ทำอะไรก็ใช่คนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช่ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนก็แล้วแต่พร้อมทั้งพูดถึงคนใหม่ที่เข้ามาว่า ก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะเพราะคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เราไม่ได้เป็นคนโสดเนอะเราเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งเขาคงต้องเหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อยให้ออกจากชีวิตเราได้เลยเราพูดกับเขาทุกวันให้เขาเดินออกจากชีวิตเราได้เลย วันนี้เราพูดอะไรเรารู้ผลของมันตั้งแต่มีลูกทุกอย่างคือตรงชัดเจนมาก เราพูดกับเขาเลยสมมุติถ้าเขาอยากแต่งงานผู้ชายเด็กคนหนึ่งคงอยากมีโมเมนต์แพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่นเพราะแพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้ว แล้วมันไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาวไม่ได้วัดอะไรเลยแต่งไม่แต่ง ถ้าคุณอยากมีโมเมนต์นั้นแพทให้เขาไม่ได้แล้วไม่ใช่เขาไม่ได้เราไม่ได้ถ้าเขาอยากแต่งงานก็ต้องคนใหม่เราคุยกันแล้วแพท ไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้วเราผ่านไปแล้วย้ำว่าพูดจากใจปีครึ่งจะ2 ปีวันแรกที่ก้าวเข้ามาแพท พูดเลยว่าแพทไม่คิดจะแต่งงานแล้วต่อมาเจนจินดาได้ถามว่าหากพีชานนท์อยากมีน้องอีกคนแพทก็ได้เผยว่า คุยกันแล้วเหมือนกันว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้วแต่แพทฝากไข่ไว้แต่การที่แค่คิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งแพทรับตัวเองตรงนั้นไม่ได้แล้ว แพทก็บอกเขาอีกเหมือนกันว่าถ้าอยากมีก็ให้ไปหาคนอื่นเลยเรื่องนี้แพทพูดกับเขาหลายรอบแล้ว เขาก็บอกว่าเป็นร่างกายของแพทแพทเลือกเถอะทุกวันนี้เขามีความสุขแพทบอกถ้าวันไหนไม่มีความสุข ให้เดินออกไปเลยทุกวันนี้เราอยู่ด้วยความสุขถ้าตราบใดที่เขาเข้ามาแล้วเขาคือความทุกข์ของแพท เขาต้องออกไปอีกเรื่องคือแพทไม่ชอบเซอร์ไพรส์มีอะไรให้บอกพูดเลยว่าอย่าเซอร์ไพรส์ ให้พูดกันตรงๆมีอะไรให้บอกอย่าต้องมาทำโมเมนต์แล้วมาคุกเข่าให้พูดไม่งั้นคำตอบมันอาจจะเป็นว่า ไม่หลังจากที่เจนจิดาได้รับความข้อตกลงและความรู้สึกที่แพทมีต่อพีชานนท์ เจ้าตัวก็มีท่าทีอึ้งอยู่ไม่น้อยทีเดียว